สวัสดีครับผมมีนวัยรุ่นมาลีซึ่งเมื่อวานก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยครับ U สิบเก้า เราสามารถเอาชนะจีนครับซึ่งทีมชาติจีนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของสาย A ด้วยแบบไม่เสียเซตให้ใครเลย โอ้โหบอกได้คำเดียวครับว่าเกมเผ็ดครับเกมเผ็ดก็คือเกมพลิกนั่นเองและเกมนี้ครับก็ต้องยกความดีความชอบครับให้กับน้องๆครับทีมนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชครับที่ทำได้เต็มที่ครับใส่เต็มข้อล่อเต็มกราฟกันจริงๆและต้องบอกเลยว่าทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยครับโอ้โหบอกเลยว่าพิเศษใส่ไข่มากครับตะโกนไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับพูดไปทั่วทีปทั่วแดนซึ่งผมก็ได้ครับเอาภาพตัวอย่างมาให้ดูครับนี่ฮะลูกนี้เลยครับที่โค้ชเขาบอกว่าหรือว่าคนดูก็ไม่รู้ครับเขาบอกว่ามั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว ซึ่งต้องบอกได้คำเดียวครับว่ากูยอมใจจริงๆ และการที่เราชนะจีนมาครั้งนี้ครับทำให้เราเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับและไปพบกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมในทวีปเอเชียของเรานั่นเองซึ่งทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอันดับสองของสาย A ด้วยกันครับชนะสี่แพ้เพียงหนึ่งซึ่งตอนรอบหกทีมครับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ก็ไปชนะทีมชาติ เปอร์โตริโกอ่านยากจริงๆครับชนะถึงสามต่อศูนย์เซตครับและก็ทำให้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมาเจอกับทีมไทยแลนด์นั่นเอง ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับจะแข่งในวันที่เก้าสิงหาคมเวลาห้าโมงเย็นครับถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube วอลเลย์บอลเวิร์เหมือนเดิมนะจ๊ะฮันแน่แต่มันยังไม่จบครับผมยังมีเพิ่มเติมให้ต่อนี่ครับคุณเห็นน้องคนนี้ครับน้องสาวเบอร์สิบเอ็ดหน้าตาน่ารักคนนี้ไหมฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าช่องแชทนี่เขาต้องการอะไรจากสังขังเฮ้ยสังคมมาถูกแล้วการที่เราจะตินักกีฬาครับผมก็มองว่ามันสามารถจะติได้ทุกคนแหละครับแต่ถ้า ลูกไหนแมตช์ไหนที่น้องเขาทำได้ดีครับก็ต้องชื่นชมน้องๆเขาด้วยครับไม่ใช่จะว่าน้องเบอร์สิบเอ็ดคนเดียวครับทั้งทีมนะฮะ ทุกคนนะครับก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียครับที่ต้องจะกลับไปเพื่อแก้ไขและทำให้มันดีขึ้นซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลคงจะเข้าใจกันฮะอย่างที่ผมเป็นคนดูผมก็อาจจะมีความรู้สึกที่เซ็งบ้างอะไรบ้างที่ไม่สามารถน้องไม่สามารถที่ทำได้ลูกนั้นลูกนี้หรือลูกนู้นแต่ครับในที่สุดแล้วครับ เราก็ต้องให้กำลังใจนักกีฬาของเรานะจ๊ะ สำหรับคนที่ชอบสาบทั้งหลายผมรู้นะ คุณเล่นอะไรอ่ะ ผมรู้จริงๆแต่ผมไม่พูด นะจ๊ะเดี๋ยวตังค์ในกระเป๋ามันจะหายไป และในวันนี้เจอกับญี่ปุ่นครับผมคิดว่าทีมชาติไทยของเราครับสามารถสู้ได้ครับอย่างแน่นอนดูจากตัวผู้เล่นแล้วฮะเขาค่อนข้างจะเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะตัวเล็กก็พอกับเราครับซึ่งเราชอบเหลือเกินครับบล็อกเล็กๆเท่ากันแต่อยู่ที่วันนั้นว่าใครจะทำรายละเอียดในการรับลูกหรือการรับเสิร์ฟหรือการเสิร์ฟที่ดีกว่ากันเท่านั้นเองและต้องไปวัดกันครับในวันพรุ่งนี้ครับเก้าสิงหาคมเวลาห้าโมงครับเจอกันเลยครับไทยแลนด์กับญี่ปุ่น ซึ่งครับใครชอบคลิปโอนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดเก้าอี้ให้ด้วยครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีแบบนี้ต่อไปใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับกดแชร์ได้ครับเพจนี้ตำรวจไม่จับกดไปเถอะนะครับกับกดไลค์ด้วยละกันอันว่าเจอกันในคลิปหน้าครับกับผมมีนวัยรุ่นมาลีขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you.